วันนี้แอนจะพามา room tour นะคะ เป็นการ room tour ห้อง before renovate ของเรา นี่ก็เป็น new project ของเรานะคะ หน้างานอันแสนร้อนและอุ ห้องที่แอนได้มาก็จะเห็นจากสภาพได้เลยนะคะว่าเป็นสภาพนี้ นี่เป็นแค่ before เดี๋ยวพอเราแปลงร่างให้กับห้องนี้แล้วนะคะ รับประกันว่า กริบแน่นอนเพราะว่าแอนรื้อใหม่หมดทั้งระบบสายไฟปลั๊กไฟระบบน้ำขั้นพื้นฐานนะคะ ห้องนี้จะมีวอลเปเปอร์ ก็เดี๋ยวต้องเริ่มงานนี้จะยากนิดนึงต้องลอกวอลเปเปอร์ออกให้หมด ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วก็เดี๋ยว ลงสีรองพื้นแล้วก็สีจริงอีกสองชั้น งานสีจะเนียบเนาะ ก็ เอาเรื่องอยู่ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของพี่แอนนะคะ เดี๋ยวติดตามดูคลิปต่อๆไปนะว่าหลังจากรีโนเวทแล้วห้องนี้จะหน้าตาออกมายังไงแตกต่างจากตอนก่อนรีโนเวทมากน้อยเพียงใดนะ เดี๋ยวไปชมกัน ติดตามใน อี พี ต่อๆไปของพี่แอนด้วยนะคะ ที่เห็นถอดเสื้ออยู่นี่คือคุณลุงลมกับคุณลุงตึงนะ